เกิดวันพฤหัสฟังนะคะโอ้โ oh หคุณหาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่องเหมือนทุกๆวันนะคะหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องในทุกๆวันพฤหัสทุกพันวันพฤหัสต้องทาดีได้มากกว่าวันอื่นนะเหมือนที่ครูพูดไปทั้งหมดนะคะแล้วถ้าคุณทําแล้วคุณจะได้อะไรฟังนะคะคนวันพฤหัสเตรียมตัวเลยค่ะคุณจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตมาขคือมาฟังนะคะโชคลาบก้อนนี้ค่ะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาลแน่นอนไม่นาน ถ้าคุณทําอย่างที่ครูบอกค่ะหาเหตุแห่งบุญให้เจอทุกวันพริฮัตโชคลาภก้อนโตก้อนใหญ่เมื่อคือมารอคุณอยู่ข้างหนห้าไม่นานคุณจะได้เจอครูไม่รู้ว่ามันเป็นโชคลาภเกี่ยวกับอะไรรู้แค่ว่ามันจะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรที่จะทําให้คุณนะคะเปลี่ยนชีวิตมันอาจจะเป็นเงินที่ทาให้คุณต่อยอดธุรกิจแล้วเปลี่ยนชีวิตไปเลยมันอาจจะเป็นการที่คุณอะซื้อซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้หรือซื้อสลากทิ้งไว้หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณจะได้ลาภโคตรก้อนโตค่ะก้อนโตในที่นี้น่าจะหกหลักขึ้้นนไไปปเเเลลีี่่ยยชวิตดคะะพรา โชคลาภก้อนนี้มาเพื่อต่อยอดชีวิตคนวันพฤหัสเตรียมตัวคะ่ะเตรียมตัวรับมันจะมีลาบก้อนโตรอคุณอยู่ข้างหน้าไม่นานค่ะไม่นานเลยค่ะไม่นานพฤหัสมันจะมีลาภก้อนโตรอคุณอยู่ไม่รู้จากทางไหนครูก็ไม่รู้ครูไม่ใช่แบบว่ามีตาทิพย์แตค่ครูจะบอกว่าให้คุณรอเลยนะเพราะลาบก้อนนี้มันจะมาต่อยอดให้คุณนะคะรวยแบบอินฟินิตี้เปลี่ยนชีวิตด้วยลาภก้อนเดียวฟังนะคะคนเกิดวันพฤหัสรอลาภก้อนนี้นะคะกําลังมามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลย แล้วมันจะนําพาธุรกิจมาให้คุณฟังนะคะนําพาโชคลาบนําพาธุรกิจมาให้คุณคนเกิดวันพฤหัสให้คุณทําแบบที่ครูบอกหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องทําทุกวันพฤหัสรับรู้ทุกครั้งที่ทาว่าเนี่ยฉันทำบุญวันพฤหัสเพิ่มมากกว่าวันอื่นนะคะลาบก้อนโตก้อนเนี้ยรอคุณอยู่ค่ะมาแน่นอนยังไงก็มาทุกคนที่เกิดวันพฤหัสเตรียมรอเลยค่ะมาแน่นอนค่ะทุกคนฟังตาชนิตาทุกคนทุกคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะมีลาบก้อนโตรออยู่แล้วได้ทุกคนด้วยได้ทุกคนลาบก้อนนี้ค่ะมาเพื่อให้คุณต่อยอดธุรกิจเท่านั้นลาบก้อนนี้มาเพื่อต่อโชคลาภให้คุณเท่านั้นมันจะมาก้อนเดียวก้อนใหญ่เมื่อคือมารู้สึกว่าจะหกหลักขึ้นไปนะคะแล้วลาบก้อนนี้ล่ะค่ะที่จะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณพลิกชีวิตไปเลยนะคะแอนบอกแม่หมออืมแอนจ๋าองค์จะลงแล้วนะคะองค์จะลงแล้วนะคะสีนะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ธุรกิจที่มันจะมากับลากบก้อนโตนี้ฟังให้ดีนะคะมันจะได้ดั่งใจหมายทุกเรื่องเลยมันจะได้ดั่งใจปองทุกเรื่องเลยให้คุณเชื่อให้มากพอก้าวผ่านสิ่งที่คุณยืนอยู่ให้ได้วันนี้มันจะได้ได้มายัางไงว่าหวยก็ไม่ซื้อสลากก็ไม่มีขายของก็ไม่ดีโอเงินก็ไม่มากแล้วครูบอกว่าเงินก้อนโตจะมาจะมาจากทางไหนไม่ต้องถามหาครูบอกแล้วงไงขนาดครูยังไม่รู้เลยแล้วคุณจะถามหาทาไมว่ามันมาจากทางไหนอย่าไปรับรู้อย่าไปถามหามันว่ามันจะมาจากทางไหน ปล่อยตามสบายเลยค่ะปล่อยตามสบายเลยค่ะคุวันพฤหัสบดีดีดีนะคะเงินก้อนโตรอคุณอยู่ทุกคนเลยแล้วเงินก้อนนี้จะเป็นเงินแห่งธุรกิจนะคะฟังนะเป็นเงินลาบลอยเป็นเงินธุรกิจนะคะถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาคุณต้องทําธุรกิจเท่านั้นค่ะคุณจะไปเอาซื้อแบรนด์เนมซื้อรถไม่ได้ไม่ได้เงินก้อนนี้จะเป็นเงินก่อธุรกิจแล้วหลังจากนั้นคุณจะรวยมหาศาลแล้วคุณค่อยไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อแบรนด์เนมโอเคนะคะเพราะเงินก้อนนี้มากับธุรกิจ นั่นหมายความว่ามันจะมาต่อยอดธุรกิจให้คุณบางคนพอได้ปุ๊บไปเลยไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมซื้อของแบรนด์เนมไม่ได้เพราะเงินก้อนนี้มาเพื่อต่อยอดธุรกิจเท่านั้นนะคะอะคนวันพฤหัสสีของคนวันพฤหัสนะคะที่คุณใช้สีนี้มีสีนี้วะเขาตาตัวด่างนะเขาเลือกหมดพลังนะเคุณเข้าเยอะเกเข้าเยอะนะต้องแบบพลังเยอะใช่ไหมอ๋อเขามาส่งของคุณเรื่อยๆนะคะ คุณวีตเก็บตัวตั้งหน่อยก็ไั้นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสนะะสีที่จะทําให้คุณรวยทางลัดหรือได้ลาบก้อนโตแบบเร็วไวคือฉับไวไม่ต้องรอนานนั่นคือสีชมพูสีหวานเลยคนวันพฤหัสสบดีดีดีสีที่คุณจะรับทรัพย์ใหญ่ก้อนโตเร็วๆนี้คุณไปหาสีชมพูมาช่วยดึงโบสีชมพูกิฟสีชมพูปากสีชมพู เสื้อสีชมพูอะไรอะไรที่เป็นสีชมพูตะกร้าผ้าสีชมพูโซฟาสีชมพูเก้าอี้สีชมพูกินไอศครีมสีชมพูไปซื้อขนมไปซื้อของที่เป็นสีชมพูหมอนสีชมพูสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะมาทําให้คุณดึงซับได้ไวที่สุดมันจะมาทําให้คุณดึงลาบก้อนนั้นได้ไวที่สุดแทนที่คุณจะลองเดี๋ยวลาบก็มาเดี๋ยวก็นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวลาบก็ลอยมามันมันอาจจะเร็วเ็วนี้ของครูเพราะครูทําบุญเยอะ แต่คุณไม่ทําบุญเลยมันก็อาจจะอีก3ปี5ปีแต่ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณใช้สีชมพูมาช่วยดีกว่าค่ะ